ล่าสุดคู่นี้ต้องบอกว่า in love มากๆค่ะสำหรับคู่ของเจมมาและสาวพายรินลดาโพสต์ภาพไปเที่ยวฮ่องกงนะคะดินแดนแห่งความรักที่อบอวลไปด้วยความสุขค่ะนับวันระดับความหวานเนี่ยยิ่งพุ่งเพิ่มแบบสูงขึ้นปี๊ดเลยนะคะสำหรับคู่นางเอกซุปตาคู่ของตัวพ่ออย่างเจมและพายรินลดาแก้วบัวสายตั้งแต่ขยับความสัมพันธ์มาใช้สถานะคนรู้ใจแล้วก็ดูเหมือนจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งมาเสิร์ฟให้แฟนคลับนั้นฟินตลอดเลยโมเมนต์ล่าสุดค่ะส่งตรงจากข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเกาะฮ่องกงค่ะครั้งเมื่อทั้งคู่ตัดใจเคลียร์ตารางงานเพื่อตีตั๋วบินลัดฟ้าไปรับลมหนาวเติมความหวานก่อนจะส่งท้ายปีเท่านั้นยังไม่พอนะคะงานนี้หนุ่มเจมมาเองยังได้เปิดโหมดคนคลั่งรักระดับสิบเต็มสิบค่ะปล่อยภาพถ่ายแบบว่าอวดเซตเคียงข้างกับหวานใจคนสวยให้แฟนๆได้ติดตามกันงานนี้ต้องบอกว่าน่ารักจริงๆค่ะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ